วันนี้นะครับเราจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานไมโครโฟนนะครับทั้งใช้งานอยู่แล้วก็อดีตการเคยใช้งานนะครับทั้งหมด เก้า ตัวนะครับที่อยู่บนนี้ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าผมมีไมโครโฟนมากกว่านี้นะครับแต่ก็จะมีแบรนด์ที่เฮ้ยผมแทบจะไม่ได้ใช้เลย ก็เลยอาจจะไม่ได้มา mention นะครับถึงในคลิปนี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไล่กันก่อนนะครับซึ่งมูลค่านะครับไมค์เริ่มต้นในโต๊ะนี้นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท ถึงแพงที่สุดนะครับก็คือ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หรือว่า หมื่นหกพัน บาทกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือตัวตัวนี้นะครับเซตนี้ Saramonic Blink หนึ่งร้อย นะครับก็เป็นไมโครโฟนรุ่นที่ไม่ได้ราคาสูงมากนะครับใช้งานง่ายเนาะมี Blink ห้าร้อย Pro นะครับก็น่าจะเป็นหลายๆคนก็น่าจะมีการพ่อค้าแม่ค้านะครับก็น่าจะมีกันหมด มีเจ้าตัว Saramonic Blink เก้าร้อย นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเจ้าตัว Saramonic เนาะมี Blink Me นะครับสามารถใส่หน้ากากหน้าจอได้ มีเจ้าตัว Hollyland นะครับ Lark M ทู เนาะมีเจ้าตัวไมโครโฟน DJI Mic ตัวนี้เป็นตัวซีรีส์สองนะครับ มี DJI Mic ตัวแรกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ไมค์ที่เราใช้อยู่คือเจ้าตัว Rode Wireless Pro นะครับ ตอนนี้เราก็เสียงจากเจ้าตัว Wireless Pro แล้วก็ต่อเจ้าตัว Lavalier เข้ามา แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เรามีในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เจ้าตัว Rode Wireless Go ทู ครับ ก็จะเป็นรุ่นก่อนหน้าเจ้าตัว Rode Wireless Pro นะกันเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละตัวนะครับว่าเฮ้ยแต่ละตัวมีประสบการณ์การใช้งานอะไรยังไงบ้างครับเรามาเริ่มนะครับกับเจ้าตัว Blink หนึ่งร้อย ตัวนี้กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไมค์ที่ค่อนข้างจะถูกมากๆนะครับในซีรีส์วันนี้ราคานะครับถ้าคุณซื้อเซตที่เป็นตัวรับ หนึ่ง ตัวตัวส่ง หนึ่ง ตัวนะครับจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาท ถ้า สอง ตัวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดเนาะที่เรามีใช้กันนะครับซึ่งข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือจะไม่ได้มีจอนะครับแสดงสถานะ แต่ก็จะมีตัวสัญลักษณ์นะครับตรงนี้บอกแบตเตอรี่นะครับบอกการเชื่อมต่อว่ามันมันเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่า มันเปิดอยู่หรือเปล่านะครับเสียงตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแหบๆแห้งๆหน่อยเนาะสำหรับเจ้าตัว Blink หนึ่งร้อย ตัวนี้ครับแล้วก็ตัวต่อไปที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนมีนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเรียกว่าเฮ้ยตัวนี้มีหมดก็คือเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro ซึ่งเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro อ่ะมันจะมาพร้อมนะครับกับเจ้าตัวกล่องตัวนี้ด้วย แล้วก็ในเจ้าตัวปัจจุบันนะครับมันก็จะอัปเกรดเป็นเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro X ด้วยนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นไมโครโฟนรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับในเมืองไทยแล้วข้อดีนะครับก็คือให้อุปกรณ์มาครบนะครับมีกล่องชาร์จนู่นนี่ใช้งานง่ายนะครับมีเจ้าตัวไมค์ลาวาเลียมาให้มีหน้าจอนะครับซึ่งเราพูดกันแบบแฟร์ๆตรงๆนะครับต้องบอกว่าหน้าจอของเจ้าตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์นะครับในการพังค่อนข้างสูงมากๆนะครับก็สามารถส่งเคลมส่งซ่อมกันได้นะครับที่ศูนย์ของ The Digital เอส ที เอ็ม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมเสียงโอเคนะไม่ได้แห้งมากนะครับก็สามารถใช้งานกันได้ แล้วก็พอมาตัวรุ่นพี่อีกเลเวลหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเสียงดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัว Blink เก้าร้อย นะครับ ตัวที่ผมมีคือเจ้าตัว Blink เก้าร้อย Pro B ทู อาร์ ซึ่งเป็นตัวที่สามารถ Record เสียงนะครับได้ในตัวด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ข้อดีตัวนี้คืออย่างที่บอกคือสามารถ Record เสียงได้นะครับ เสียงที่ได้ดี อุปกรณ์ค่อนข้างจะครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล่องมาให้นะครับ เป็นประมาณนี้อาจจะไม่ได้กล่องแบบกล่องพลาสติกเหมือนเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro เนาะ แต่ตัวนี้นะครับข้อดีคือมีช่องใส่นู่นนี่มาให้ สามารถชาร์จได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวกล่องก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างจะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เออสามารถเชียร์ได้นะครับสำหรับคนที่กำลังหาไมค์ Saramonic นั่นเอง ตัวต่อไปที่อยากจะพูดถึงนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เป็น Blink Me นะครับก็ของ Saramonic เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้นะครับข้อดีของมันเลยคือดีไซน์มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยครับอันนั้นคือข้อดี แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถต่อผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันได้ ตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอเจ้าตัว Wallpaper ได้ผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันเนาะปรับแต่งนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะเลยสำหรับเจ้าตัว Blink Me ตัวนี้ ข้อเสียนะครับก็คือตัวนี้จะไม่สามารถต่อไมค์นะครับเจ้าตัวลาวาเลียได้ก็ถือเป็นข้อดีและข้อเสียในตัวเนาะเพราะว่าดีไซน์ตัวนี้มันดีแล้วก็มันค่อนข้างจะแปลกใหม่ มีแม่เหล็กให้เราสามารถใช้นะครับกับเจ้าตัวเสื้อได้อีกด้วยนั่นเอง แล้วก็อ้อขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงนะครับ คือเจ้าตัว Blink ห้าร้อย Pro ตอนนี้นะครับที่เป็นเจ้าตัว Pro X อะตัวสองไมค์จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ไมค์เดี่ยวอยู่ที่ เจ็ดพัน เนาะ Blink Me ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะน่ารัก แล้วก็เออมันค่อนข้างจะเป็นนวัตกรรมนะครับที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับชาวไมโครโฟนนะครับพอสมควรเลย เพราะมันจะมีตัวจอนะครับที่เราสามารถทำงานนู่นนี่ได้นั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ Blink เก้าร้อย บี ทู อาร์ ตัวนี้จะมีราคานะครับทั้งเซตพร้อมตัวเคสชาร์จนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับก็จะมีไมค์ลาวาเลียเนาะมาให้ภายในตัวด้วยนั่นเองครับ ตัวต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับก็เป็นหนึ่งใน สอง ตัวนะครับที่ผมได้มาล่าสุดเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Hollyland Lark M ทู นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเซตเต็มๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ซื้อเซตเต็มนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเนาะตัวนี้ข้อดีครับก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กใช่ไหมแล้วเราก็เอามาแปะนะครับตรงเสื้อแบบนี้ได้ แล้วก็แปะตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่านะครับมันจะเล็กนะครับในการใช้งานจริงพอสมควรเลยนั่นเองครับ ก็ถามว่าดีไหมคุณภาพผมว่ามันเกินราคามากๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญครับคือมันเล็กแล้วก็มันติดตรงไหนก็ได้นั่นเอง สามารถไปดูรีวิวเจ้าตัว Lark M ทู ตัวนี้กันได้ครับที่สำคัญนะครับเจ้าตัว Lark M ทู ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับได้อย่างง่ายดายมากๆ เจ้าตัว Lark M ทู ตัวนี้นะครับจะมีเจ้าตัวกระเป๋าตัวนี้มาให้ ซึ่งเราสามารถใส่นะครับพวกสายเราสามารถต่อสายนะครับเข้ากับเจ้าตัวที่เป็นสมาร์ทโฟนเอยหรือว่าเจ้าตัวกล้องได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้มาให้ ซึ่งมันก็คือเจ้าตัวต่อนะครับกับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนนั่นเองก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Lark M ทู ตัวนี้ครับตัวต่อไปครับที่อยากจะพูดถึงครับก็คือเจ้าตัว setting นี้เลย ตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัว Rode Wireless นะครับแต่เป็นรุ่น Go สอง เนาะตัวนี้นะครับข้อดีมีหลายอย่างนะครับพอสมควรเลยอย่างแรกเลยคือตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่สามารถ record เสียงได้นะครับไมค์คุณภาพสูงสามารถสั่งงานได้ใช้งานได้ไกลนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตร อื่นๆ แบตนะครับใช้ได้นานตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวประจำที่ผมใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนนี้แต่ตอนนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนแล้วนั่นเอง ตัวนี้ยังเป็น setting หนึ่งนะครับถ้าใครต้องการเสียงที่มันแน่นอนชัดๆ แน่นๆนะครับแล้วก็เสียงสไตล์ Rode ผมว่า Rode Wireless Go ถูกก็ไม่ได้ผิดหวังเนาะแต่ในวันนี้ครับเรามีการอัปเกรดนะครับในการใช้งาน ในทุกวันนี้เราจะใช้นะครับเจ้าตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัว Rode Wireless Pro นะครับนี่ผมทำให้ดู ตรงเนี้ยตรงกล้องของเรานะครับก็ใช้ Rode Wireless Pro อยู่เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือตัวรับสัญญาณเนาะก็ใช้กันอยู่เหมือนกัน ตัว Rode ผมต้องบอกว่าประสิทธิภาพของมันนะครับดีมากๆ ตัว Record สามารถทำได้เหมือนตัวเก่า แล้วก็สามารถ Record เสียงนะครับแบบ สามสิบสอง บิตได้ ตัว Lavalier นะครับก็มีมาให้เป็น Rode Lavalier ทู นะครับก็ตัวหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาทแล้วถือว่าคุ้มค่ามากๆ ที่สำคัญตัวนี้ตัวรับนะครับตัวเสียบ Lavalier มันสามารถรองรับนะครับแบบหมุนเกลียวได้ทำให้รองรับการทำงานแบบ Professional นะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยข้อเสียนะครับหลักๆของเจ้าตัวนี้นะครับถ้ามองว่าเฮ้ยตัวเนี้ยทาง System มันราคา หมื่นห้าพันเก้าร้อย มันก็มันก็ดูแพงแหละครับแต่มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัว Lavalier นะครับอีก สอง ตัวแล้วอุปกรณ์ที่มันครบเซตแบบที่ Rode นะครับไม่เคยให้มาก่อน ก็ถือว่าเป็นราคาสมเหตุสมผลนะครับที่คุณจะได้กับเจ้าตัว Rode Wireless Pro เนาะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะแนะนำมากๆในวันนี้เพราะว่าสิทธิประสิทธิภาพนะครับมันดีจริงๆครับมาอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือเจ้าตัว DJI Mic ก็เป็นไมค์ที่เน้นการใช้งานง่ายๆนะครับตัวนี้จะมีเจ้าตัวเคสมาให้เราใช้งานด้วยเนาะนี่ตัวนี้นะครับเป็น DJI Mic ตัวแรก เราสามารถเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวปลั๊กได้นะครับแล้วก็อันเนี้ยเสียบเข้าไปกับเจ้าตัวรับใช่ไหมแล้วก็เสียบนะครับกับพวก Action Cam เสียบกับลักษณะนะครับที่เป็นพวกมือถือทั้ง iPhone Android นะครับได้หมดเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ DJI ทำงานได้ดี แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถ record เสียงได้ เสียงที่ได้ก็โอเคนะครับ หลายๆคนก็ค่อนข้างจะชอบ DJI ตัวเนี้ยมันจะเน้นนะครับในการใช้งานง่ายๆซะมากกว่านั่นเองครับตัวสุดท้ายครับที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับก็คือเจ้าตัว DJI Mic ทู ครับก็ไมค์ตัวนี้แหละ เป็นไมค์ที่ดีไซน์สวยงามมากๆนะครับนี่ซึ่งในคลิปล่าสุดที่เรารีวิวไปนะครับก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับก็จะเป็น DJI Mic ทู เนาะตัวนี้ประสิทธิภาพเหมือนคล้ายๆกับเจ้าตัว Rode นะครับ Wireless Pro แต่ตัวนี้จะมีความใสน่ารักมากกว่านะครับ Record เสียง สามสิบสอง บิตได้เหมือนกันดูในการใช้งานนะครับค่อนข้างจะง่าย แต่ส่วนตัวก็จะเชื่อมั่นนะครับเชื่อใจเจ้าตัว Rode มากกว่านะครับสำหรับด้านเสียง แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยมันดีมากๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับมันให้มาครบมากๆ ในราคาครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ก็จริงๆต้องบอกว่าในคลิปนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้มา test ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าเฮ้ยเสียงแต่ละตัวนะครับมันมีความแตกต่างกันยังไงเนาะสามารถเข้าไปดูรีวิวนะครับที่เราเคยทำรีวิวกันได้ค่อนข้างจะหลายตัวทั้งเจ้าตัว Lark เอ็ม ทู Rode Wireless Pro นะครับ Rode Wireless Go ทู DJI Mic หนึ่ง DJI Mic สอง นะครับรวมถึงเจ้าตัว Blink Me แล้วก็ Blink เก้าร้อยเนาะสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับแต่ถามว่าเฮ้ยในวันนี้ผมใช้ตัวไหนมากที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า ตัวที่คุณเห็นอยู่เนี่ยแหละครับก็คือตัวตัว Rode Wireless Pro เนาะถามว่าทำไมผมเลือกใช้ Rode Wireless Pro ก็ต้องบอกว่า Rode Wireless Pro เป็นแบรนด์ที่มันค่อนข้างจะดีมากๆนะครับให้ความสำคัญกับเสียงเยอะด้วยความที่เป็นแบรนด์ของเสียงอะทำให้ตั้งแต่ตัวเก่าแล้วอะเวลาที่ผมใช้อะผมไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับทั้งเรื่องสัญญาณทั้งเรื่องการ record อะไรพวกเนี้ยทำให้ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับในการใช้งานเจ้าตัว Rode นะครับมากที่สุดแล้วก็ตัวล่าสุดบน Rode Wireless Pro เนาะก็ทำงานได้ค่อนข้างจะดีมากๆสิ่งที่ผมเป็นกังวลเล็กๆน้อยๆครับก็คือตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัวเหมือนแบบกระจกใสๆเนาะก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่เป็นรอยได้ตอนนี้ผมก็เอาฟิล์มนะครับไปติดแล้วนั่นเองส่วนตัวอื่นนะครับที่ผมใช้เหมือนกันนะครับก็คงจะเป็นเซนนะครับของ DJI Mic ทู เพราะว่าในหลายๆอย่างนะครับเช่นเจ้าตัว Pocket เอยหรือว่าหลายๆอย่างนะครับเช่นในการใช้กับ Action Cam เอยมือถือเอยนะครับ DJI ทำตรงนี้นะครับได้สะดวกกว่ามากๆครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีนะครับเจ้าตัว Lark M ทู ตัวเนี้ยที่ผมจะเอามาใช้จริงนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันเล็กแล้วก็มันสะดวกนะครับอาจจะเอาไว้ซ่อนนู่นนี่ได้ที่สำคัญนะครับเป็นแม่เหล็กส่วนอื่นๆก็จะเป็นในการลักษณะนะครับที่เป็นเจ้าตัว backup ทั้งหมดนั่นเองครับทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์สั้นๆนะกันนะครับระหว่างการใช้งานเจ้าตัวไมค์ทั้งหมด เก้า ตัวตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยผมใช้งานตัวไหนเป็นหลักใช้งานตัวไหนบ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเฮ้ยทั้ง เก้า ตัวนี้นะครับที่อยู่บนโต๊ะเนี้ยผมได้ใช้งานหลักจริงๆแล้วนะครับผมถึงกล้ามาพูดได้ว่าทั้ง เก้า ตัวเนี้ยมันมีลักษณะในการใช้งานอย่างไรอย่างผมแล้วผมในวันนี้นะครับผมเลือกใช้อะไรนั่นเองครับก็ลองกันไปดูกันได้นะครับว่าเฮ้ยไมค์ตัวไหนเหมาะสำหรับคุณเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Big ผมด้วยส่วนนี้เฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ